วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมอูด้งหมูสับนะครับผมที่ได้มานะครับผม ว่าจะเป็นยังไงไม่เคยกินนะครับผม แกะเลยนะครับ
เห็นว่าไม่ต้องใส่น้ำร้อน แกะเลย แค่แกะก็นานแล้วนะครับ แกะเลยจ้า นี่อูด้งนะครับ เพิ่งเคยกินครั้งแรก นี่ แล้วก็เปิด เดี๋ยวจะใส่น้ำแค่น้ำเปล่าแล้วไม่ต้อง เติมน้ำร้อนเลยนะครับ มันจะมีสองอย่าง มีช้อนมาให้ด้วย นี่เทใส่เลยนะครับ อ๋อนี่กันชื้น นี่ผง
อันนั้นให้ความร้อนเปล่านั่นอ่ะ
อันนี้กันชื้น
ก็เทเอาอันนี้เอาไว้นี่แล้วก็เทน้ำใส่มันมันก็จะร้อน
ถุงความร้อน
อ่ะฮะ
ถุงความร้อนสำหรับอุ่นอาหารอันนี้นะครับ
เกือบละ
เกือบไปนะครับ
เกือบตาย
นี่ใส่นะครับ นี่ใส่เงี้ยเหรอ
เออเธอต้องเทอันนี้ใส่ให้หมดก่อน
โอเค ใส่อุด้งเข้าไปนะครับ เส้นอุด้งไม่รู้จะอร่อยเปล่า ต้องลองชิมนะครับ ไม่ได้รีวิวนะครับผม แค่รีวิวการทำเฉย แกะครับผมแกะ มาแล้วอุด้งน่าจะไม่อิ่มนะครับผมดูทรงแล้ว น่าจะไม่อิ่ม ฉีกเข้าไปนะครับ คืออะไรไม่รู้เครื่องปรุงเขา แล้วก็ฉีกผงใส่ให้หมดนะครับมีอะไรก็ใส่ไป อ๋อเป็นผงปรุงรสเหมือนผงมาม่า นี่ด้วยใช่ไหม อันนี้เป็นอะไรนะ ดูกล้องหน่อยครับผม
เนื้อเทียม
อะไรสักอย่าง
ก็หมูสับเนื้อเทียมพวกอะไรนั่นแหละ
หอมหอมหอมอยู่ น่าจะเป็นรสหมูสับนั่นแหละ โอเค
เทน้ำ
มันจะมีสองส่วนนะครับผมอันนี้คือใส่เป็นน้ำร้อนนะครับผมแล้วก็เอาตรงนี้วางนะครับผมเดี๋ยวใส่น้ำก่อน
เทไปเลย
ประมาณนี้เนาะ
ไม่รู้ว่ะมันจะถึง ตูดไหมล่ะ
แล้วก็วาง ครับผมอันนี้เราก็ใส่น้ำลงไปนะครับ เอา ที่สะดวกเลยนะครับผมว่าจะเอาประมาณไหนนะครับผม ฝาปิดเหมือนเดิมนะครับผม โอเค
เริ่มมีเสียง
เริ่มมีเสียงนะครับผมแนวโห ไม่แน่ใจนะครับผมเสียวๆ โอ้มีความร้อนแล้วนะครับผมมีความร้อนแล้ว ปิดไว้ก่อนเผื่อมัน นี่นะ โอเค
เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จแล้วกัน
เดี๋ยว ตอนเสร็จนะครับผมเข้ามาดูกันเดี๋ยวคลิปมันยาวปิดก่อน ตอนนี้ผ่านมา10 นาทีแล้วนะครับผมก็ทานได้เลยนะครับผมนี่นะครับอร่อยไม่อร่อยไม่รู้ต้องลองกันนะครับผม
280 บาทค่ะ
โอเคยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม
ไม่เอา32ด้วยเหรอคะ